ยากาศที่ศูนย์กักตัวจุดคนเข้าเมืองนะคุณผู้ชมคะที่สงขลาอำเภอสะเดาบ้างนะคะคุณผู้ชมวันนี้เนี่ยนะคะบรรยากาศโดยทั่วๆไปตรงจุดนี้เนี่ยสำคัญเพราะว่าเป็นจุดที่มีแรงงานข้ามชาตินะคะเข้ามาแล้วก็มีข่าวว่าติดเชื้อกันรวดเดียวกลุ่มใหญ่ถึง
ครับ
42 คนนะคุณผู้ชมตอนนี้ยังคงมีผู้ที่ติดเชื้อและยังคงพักรักษาตัวอยู่ 36 คนทุกคนยังอาการทรงตัวนะคะก็ต้องอยู่ภายใต้การดูแลของคุณหมออย่างใกล้ชิดซึ่งคุณหมอเนี่ยก็จะมาตรวจรักษาทุกวันนะคะส่วนที่เหลืออีก 73 คนไม่มีผู้ติดเชื้อเพิ่มอีก 6 คนที่ย้ายออกไปรักษาที่โรงพยาบาลเพราะว่ามีอาการแทรกซ้อนปอดอักเสบแล้วก็มีหญิงตั้งครรภ์1คนนะคะก็มีตำรวจเนี่ยเข้าไปดูแลอย่างใกล้ชิดตลอด 24 ชั่วโมงทุกคนยังอยู่ในภาวะปลอดภัยอยู่นะคะพรุ่งนี้นะทางรัฐมนตรีสาธารณสุขคุณอนุทินชาญวีรกูลจะลงพื้นที่ติดตามเรื่องนี้ด้วยนะคะรวมถึงจะพูดคุยกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องวางมาตรการในการป้องกันแล้วก็ตรวจการเข้าออกของคนไทยในมาเลเซียที่ด่านพรมแดนสะเดาด้วยนะคะส่วนที่ด่านประดังเบซาที่จังหวัดสงขลาเช่นกันนะคะวันนี้ก็ยังคงมีคนไทยในมาเลเซียเดินทางกลับเข้ามาต่อเนื่องเป็นวันที่ 12 แล้วนะคะยอดคนลงทะเบียนเดินทางเข้ามา 101 คนยังคงมีการคัดกรองอย่างละเอียดและยังไม่มีใครติดเชื้อโควิดแม้แต่คนเดียวนะคะคนไทยเนี่ยนะคะที่เดินทางเข้ามาแล้วมากกว่า1,000 คนคุณผู้ชมแต่ไม่มีคนติดเชื้อนะคะตอนนี้ต้องเพิ่มสถานที่ในการใช้กักตัวเป็นแห่งที่
ครับ
3 ที่โรงแรมสาธิตเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยนะคะที่มีการเตรียมโรงแรมเอาไว้ 2 แห่ง เต็มหมดละเรียบ